And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not.
สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับรายการ Sky Gamer กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอ่ะ รีวิวนะครับแอปฟ้าใสครับ เสียงหูฟังสักครู่นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออ เราล็อกอินสมัครเลยเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับ เครือข่ายมีปัญหาอีก อะไรไหม เฮ้ย ไม่ต้องพูดกันละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไร อ๋ออันนี้ก็จะเป็น พวกคำถามนะครับ การ อืม ไม่ เป็นไรก็ได้นะครับอ่ะ หน้าโปรเจกต์ แลบลิ้นแอะ แล้วก็ ปุ๊บกดออกครับ แล้วก็เอาใหม่นะครับ ครับ ใช่ป่าวะได้ป่ะ เอาไม่ใช่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม หน้าปกติ แลบลิ้น ส่งข้อมูล สนทนา โอ้ มีปัญหาอีก เอาใหม่ครับ ครับอ่ะถ้าเสียงเบาเสียง ถ้าเสียงเบาเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่อเอ่อมันขออภัย ผมมีแค่แต้มเดียวเอง ของนี้มันไปถึงตรงนี้แล้ว นะฮะผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอ้ยเดี๋ยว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  เจ้าแอปฟ้าใสนี่คือแอปตัวนี้นะครับฟ้าใสเลขาส่วนตัว อืมไปไป นี่ครับเจ้าแอปตัวนี้นะครับ หาโหลดได้ทาง Play Store นะครับอ่ะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ